โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมคิวเต็มเครื่องก็สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมมีให้เลือกเชียร์กันแบบหลากหลายเลยวันนี้ผมก็คัดมาฝากพี่เพื่อนหน้าช่อง YouTube หนึ่ง คู่ด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปรับชมหนึ่งคู่ที่ผมนำมาพรีวิวนี้หากพี่เพื่อนหน้าช่อง YouTube ต้องการเพิ่มเติมมากกว่าตัวหน้าช่องที่ผมวางเอาไว้ให้ แอท คิว ที หนึ่งเก้า เข้ามาครับหรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องของผมครบหมดในวงจรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอลสดชุดโครงการสามชุดโครงการสูงหรือว่าตัว signature ตัวเน้นเราจัดวางไว้ในครอบครัวเต็มเครื่องเป็นเซตเป็นเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วหากเพื่อนหน้าช่อง YouTube สนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติมเปิดใจเข้ามาครับฝากห้าร้อยรับไปเลยเสื้อฟุตบอลฤดูกาลใหม่หนึ่งตัวสโมสรไหนก็ได้สามารถเลือกไซส์ได้ด้วยเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับยอดฝากเนี่ยไปเป็นของพี่สามารถไปลงทุนต่อได้เลยไปตามแนวทางฟุตบอลในกลุ่มนะครับในกลุ่มก็จะมีกิจกรรมสเต็ปผิดตัวเดียวสามารถรับเงินเคลมได้นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเข้ากลุ่มมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวผมขึ้นภาพบนหน้าจอไว้ให้นะครับผมอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาดูก่อนชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนผมคิวเต็มเครื่องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับหนึ่งคู่หน้าช่องในวันนี้นะครับเป็นศึกสเปนซูเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศแข่งที่ซาอุเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริดแข่งเวลาตีสองตรงสำหรับด้านความพร้อมก่อนเกมของทางด้านบาร์เซโลนาในวันนี้พวกเขาจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะส่งทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลาฟินยากาบี้ลามินยามานแล้วก็เปดี้แล้วก็มาร์กาโซโดเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ของทางด้านบาร์เซโลนานะครับในส่วนของผลงานห้านัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านบาร์เซโลนาก็ถือว่าทรงดีอยู่ชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดความพร้อมก่อนเกมในวันนี้พวกเขาก็จะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับโดยจะส่งทางด้านคีเรียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์นะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮม โรดิโก้นะครับรวมไปถึงเอดูอาโด คามาวิงกานะครับแล้วก็เฟเดริโก บันเวเดเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ของทางด้านเรอัลมาดริดในส่วนของผลงานห้านัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการถือว่าผลงานดีจริงๆชนะรวดทั้งห้านัดเลยนะครับสำหรับเกมในวันนี้ที่เจอกันเป็นรายการสเปนซูเปอร์คัพต้องบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างสู้เต็มที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าสองทีมนี้น่าจะมีโอกาสทำประตูใส่กันได้นะครับให้เชียร์ไปที่สกอร์สูงผมมองว่าคู่นี้มีอย่างต่ำๆเนี่ย สามถึงสี่ ลูกแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรายการสเปนซูเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศแข่งที่ซาอุเนี่ยผมบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างเต็มที่แน่นอนนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาก็ฟอร์มดีนะครับส่วนเรอัลมาดริดก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเชียร์หน้ากว้างไปที่สกอร์สูงไม่น่าจะผิดหวังก็ฝากไว้ด้วยละกันส่วนเพื่อนหน้าช่องท่านใดสนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติม @คิว ที หนึ่ง เก้า เข้ามาครับหรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ